เย้น้องดรีม
เออครั้งนี้เขากลับมากับซิงเกิลภาษาอังกฤษ
เออ ครั้งแรกเนาะกับเพลงฝนในสวรรค์ Rain in Heaven ไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าเนาะเริ่ม อุ้ย
มาร์ค
เข้าใจเรื่องไหมล่ะ
โหมาร์ค นี่เขามาถ่ายที่ไทยด้วยนะ MV อ่ะ
เออ อุ้ยอิมจุน
อุ้ย
อุ้ยคิดถึงนะ ที่สุด อุ้ย
อุ้ยทำไมเฉินเลอหล่อจัง
โอ้โห โอ้โห
วาย ว้ามาร์ค
<laughs> โอ้โหโอ้โห้
โอ้โอ ย
โอ้โหตายห่าละกู
วาย วายอุ้ย
อุ้ย ว้ายอย่าทะเลาะกัน
โอ้ยมาร์ค
อุ้ย ของจริง โอ้โหเพลงเพราะมากเลยอะ
จริง โอ้
อุ้ยเล
วาย center เลิศ
ิศ
อันนี้อยู่บนสวรรค์จริง
เออ เทวดาทั้งเจ็ด โอ้โหฉันเริ่มแบบ
วาย ว้า
อุ้ย
มาร์ค
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยเขา
วาย
โอ้โหไฮโดรแฮชัน คือจีซองหล่อมาก
หล่อมากโตมาก
อุ้ยเขารักกัน
อุ้ย
ไปไหน
POS
POS เปิด
อุ้ย หล่อมากลุงเนี้ยสีขาวเนี้ยวาย มา
โอ้โหมาร์คหล่อมากเลยอะ อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เอา ยังไง มินโนโนมินยังไง <laughs> ยังไง
วายมา
เออ
อุ้ย
อุ้ย โอ้โหมาร์ค
มึงมันจบจริงแล้ว
เอา
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ว้าย
ว้าว
โอ้โหหืล่อมาก
ห ม หล่อมากจริง
นี่คือสวรรค์ของจริงเลย
เพลงดีมากด้วย
เพลงเพราะมากมีกำลังใจ ให้แบบกระชุ่มกระชวยฝนตกตอนหน้าแล้งที่มันห่อเหี่ยวมันกระชุ่มกระชวยหัวใจ
รู้สึกอยากวิ่งออกไปตากฝน
ตอนนี้เลย ทางนี้ฝนก็ตกหนักมากอยู่แล้วประเทศไทยช่วงนี้เขาบอกว่ามามีส่วนกับการแต่งด้วย
ประทับใจ ว้ายมากเลิศมากดีที่สุด
หนู <laughs> ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เขาแซวหนูกันหมดทั้งคลิปแล้วนะว่าหนูเรียกชื่อแต่มาอยู่คนเดียวเนี่ย
มาคลิปนี้ก็เรียกแต่มาร์คเหมือนเดิมแต่มาร์คไม่ไหวจริงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ ไม่ไหวด้วย
ไอ้ลุคเสื้อเชิ้ตสีเมื่อกี้แล้วก็มีคลุมสีขาวอีกอะแบบคือหล่อจะบ้าเลยอะ
รอตกใจเลยเอาจริงๆทำอะไรอะ
เออมาร์คในวัยนี้คือแบบที่สุดละ
งงอะ
งงเหมือนกันงงตัวเองด้วย
มันชัดเจนแล้วเหรอ
เออมันจบแล้ว
อ๋อ
ใช้คำว่ามันจบแล้วดีกว่า
แล้วใดๆก็คือแฮชาน
หวานมากเนาะเสียงแบบ
แล้วแบบ high note ตอนนั้นน่ะยาวมากเลยนะเราขึ้นไปสูงแบบสูงมากๆเลยอะแล้วฉันชอบมากชอบแฮชานมาก
อืม เมนใครนะเราสองคนเมนใครนะ
<laughs> จะอาจจะใจเย็นก่อน <laughs> เราพูดถึงแบบว่า <laughs> โดยรวมๆก่อนแก
อ๋อภาพรวมภาพรวม
ภาพรวมภาพรวมไงเออซึ่งแบบดีแล้วฉันจะชอบเวลาที่แบบพอแฮชานร้องเสร็จใช่ไหมจะเป็นจีซองร้องต่อเพลงเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วแบบว่าเป็นการ contrast เสียงสูงเสียงต่ำเสียงหวานเสียงแฮสเน่
อ่า ใช่ อืมซึ่งน้องจีซองก็คือหล่อมาก
มาก
หล่อขึ้นมากโตขึ้นมาก
แบบ อืม
ดีมากแล้วเสียงเวลาน้องแรปเมื่อกี้ตอนกลางเพลงก็แบบดีมากๆเลยอะที่แรปต่อจากมาร์กอะ
จริง จริงหัวใจของพี่น่ะ
เออ พูดถึงใครก็หัวใจไม่ดีหมด
ไม่หัวใจพี่ไม่ดีเราถึงเฉินเลอร์ที่มีความ
อืม ว่าอันนี้หล่อมากหล่องง
เสียง จริงรวยเจ้าพ่อคือเป็นคนหล่อสะอาด
เมื่อกี้ตอนที่ออกมาเป็น center คือแบบ
Take my heart เนาะ
อืมอีกแล้ว
<laughs> รวมถึงการกลับมาของอินจุนหรือเฮนจวินของเรา
<laughs> ที่เลิศที่สุด
ได้มาเห็นใน MV อะหลังจากที่เราไม่ได้เห็นเขาว่าสักพักนึงอะเนาะแล้วแบบว่าโอ้โห
เออ อืม แล้วเขากลับมาไทย MV ที่ไทยด้วยซ้ำเออ
เออมาด้วยอ่ะดีใจเนาะดีใจแทนเวียอินจุนด้วยเนาะที่แบบว่าได้เห็นเขาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเจโน่บอกว่าแบบใกล้จะได้เจอละอินจุนอ่ะเออแบบว่าน่าจะแบบอาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบนอนมาเจอดีเส้นแน่นอน
เออ อืม
เออรวมถึงสองคนนั้นมินโนโนมิน
คือทะเลาะกันหรือว่าทะเลาะกันเนื่องจากอะไร
คือยังไง คือยังไงเออซึ่ง
<laughs> สาเหตุของการทะเลาะคืออะไร
เออแต่หลักๆก็คือยิ้มให้กันแล้วเออมีความแบบหน้าผากจะชนกันอยู่แล้ว
ว้ายตายแล้ว
เออซึ่งเราเป็นเมนเจนเป็นเมนเจโน่กับเมนแจมิน
อาจจะดีกันแล้ว ถูกเผื่อคนไม่รู้โอเค
เออเขา เราเป็นเมนเจโน่แต่นี่เป็นเมนแจมินซึ่งดีซึ่งเราชอบสองคนนี้มากอยู่แล้ว
ก็รอติดตามเพลงต่อๆไปของน้องดรีมนะว่าจะมาในรูปแบบไหนอีก
เออ comeback แบบ
ใช่
full อัลบั้มอะเนาะแบบ comeback เกาหลีว่าจะเวอร์วังขนาดไหน
ใช่ ซึ่งนี่ก็แอบมีคำถามในใจว่ามากับแฮชานได้พักหรือยัง
ว่า น่าเจียง
คือนอปิกาโตปิกาโตเสร็จก็มานี้ต่อ
จะ ทำงานหนักมากเออเราทัวร์ไม่หยุดเออคือทำงานหนักมากจริง
ก็หวังว่ามากับแฮชานจะได้พักก่อนในการออกเพลงต่อไปของน้องดรีม
ๆเออก็เป็นกำลังใจให้ทั้งมาแฮชาแล้วก็ NCT Dream ด้วยรวมถึง NCT ทุก unit เลยเราก็จะรอ support NCT ต่อไปเรื่อยๆเนาะก็ใครที่เป็น NCT เต้นเนาะที่เห็นกับเพลงนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยมามอยกับเราสองคนได้เลยเนาะแบบว่ามีผลประกอบการเพิ่มขึ้นยังไงบ้างหรือเปล่าในสองตัวนี้ที่พูดไม่ถึงไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอดูวิวัฒนาการของเราสองคนด้วยว่าจะยอมรับหัวใจตัวเองมากขึ้นเมื่อไหร่โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กระดิ่งกิ้งกิ้ง
เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พูดถึงแต่มา
แม่พูดถึงแต่แฮชาน
อยู่อย่าง
ไม่แต่มาร์กหล่อปะเปิดมาแล้วหล่อเลย
หล่อจริง พี่จะพูดเถอะมาแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> หล่อเกินหล่อตะโกนพี่งง พี่ชอบ
ชอบด้วย
เอา
ชอบมาก
ชอบมา
ชอบมากมากมาก
อืมเออ
มาก <laughs> ต้องเสียงอย่างนี้เท่านั้น
เอาเสียงนี้ด้วยนะมา